เพลงดั้งเดิม มาให้ท่านฟังได้นะคะ ต่อไปจะให้ท่านได้ฟังเพลงอีกสองเพลงนะคะ คือเพลงตาแสนกลมและเพลงชายในฝัน ซึ่งทั้งสองเพลงนี้ เป็นเพลงประกอบละครเวทีเรื่องจุดใต้ต่ำตอ ละครเรื่องจุดใต้ต่ำตอนี้เป็นละครซึ่งสมาคมนักเรียนเก่าภาคพื้นยุโรปจัดแสดงเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะคะ แล้วก็ ทั้งสองเพลงเป็นเพลงที่หม่อมหลวงพวงร้อยสนิทวงศ์แต่งทำนองและพระยาโกมารกุลมนตรีเป็นผู้ประพันธ์คำร้องนะคะ ขอเชิญรับฟังเพลงตาแสนกลมและชายในฝันติดต่อกันไปเลยค่ะ
ตาแสนกลม แต่คมนักเจียวเจ้า เหลื่อมแหลมเงา เป็นประกายวาม แหลมเกินซ้อน แหลมหล่อนชายครามสุบดาวงามแม่มาเทียบเปรียบแพ้ตาเจ้า เอ๋ย ตาแสนกลม แต่คมนักเจียวเจ้า เหลื่อมแหลมเงา เป็นประกายวาม แหลมเกินซ้อน แหลมหล่อนชายครามสุบดาวงามแม่มาเทียบเปรียบแพ้ตาเจ้า เอ๋ย